สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวนายสายเลาะเด้อ นี่มื้อนี้สิไปโลกา รอบที่สองรอบแรกกามันอ่อน ลกบ่ได้มันขาด แล้วมื้อนี้สิ เอารอบที่สองให้มันแล้วว่าสั่นบ่แล้วแท้ ไปไปโลกาน้ำกันพี่น้อง งานไปตามขอบสานี่แหละ บรรยากาศขอบสาไปน้ำหญ้าเริ่มขึ้นนี้แล้ว ได้ต้องสิได้ตัดหญ้าแล้วนี่ เบิ่งเบิ่งเขาเขาเจ้าที่ละ เริ่มเขียวแล้ว เขาจะของของจะของมีแต่หญ้า มีแต่พายเบิ่ง หว่านไปแล้วมันบ่ขึ้นพี่น้อง หว่านปุ๊บฝนมาพอดี ท่วมเขา หว่านไปแล้วบ่ขึ้น ขึ้นแต่หญ้า ขึ้นแต่หญ้าได้ใส่เบิ่ง มันนี้รถไถกับเขาบ่ได้ รถไถกับเขายากพี่น้องเอ้ย สิได้ขุดเอาละ อันนี้ดำรอบแรกนี่ขึ้นแล้วนี่ เขียวแล้วไอ้ที่โลการอบแรกนะ ที่ว่ากามันอ่อนนะมันดำได้สี่มัด นี่ละ อ่ามื้อนี้สิได้ขุดเอาละนี่ รถไถมันบ่มีทางเข้าแล้ว มันตัน มันมีทางให้รถไถเข้าเลยเบิ่ง มันมีทางลงมันนั่นกับเข้า ทางนี้ก็เป็นที่ของ เขาเจ้า มันสิได้ขุดเอาละมองหญ้ามันขึ้นนี่ มองได้มีน้ำก็สิได้ดำเอา ได้ไม่ขุด ขุดแล้วค่อยดำไปเรื่อยเฮ็ดเอาเองเฮ็ดไป แล้วตอนใดก็ตอนนั้นล่ะ แล้วถ้ามันสิแล้ว เรื่อยๆไป ไปเป็นกำลังใจ ให้บ่าวนายในเด้อในการโลการอบที่สอง เฮ็ดไป เฮ็ดเอาเองอันนี้ก็ปล่อยน้ำลง หนองสาแล้ว กากเริ่มใหญ่แล้วล่ะ นี่ กาใหญ่แล้วนี่ รอบนี้ ไปลงไปลุยนะกัน เดี๋ยวมาซอยกันลกกาบ ลุยซอยกัน น้ำกันหลายแล้ว คืออ่อนอยู่แต่ต้องมาทันได้อยู่ ต้องลกซาๆเลย เอาที่ละน้อย ลกแห้งบ่ได้กาคือ หางมันเป็นอ่อนๆเข่า คือต้นสูงอยู่ ต้นมันคือสูงอยู่คือเป็น กาคือเป็นอ่อนๆนี่ เบิ่งนี่ขาดหมดนี่ สิได้บ่ล่ะกานี่นี่ มันจะสิ สิได้ก็ต้องเอาเลยล่ะ แล้วเขาลกบ่เป็นบ่ไม่จังได มันแม่นถอนบ่เป็นจ้ะพี่น้อง ว่ากาอ่อนน่ะต้องใช้ถอนบ่เป็นล่ะคือ ถอนบ่เป็นแล้วก็ว่ากล้าอ่อนเนี่ยขาดหมดเนี่ย ได้บ่ มันต้องเอ็นขาดบ่ เนี่ย ขาดหมดเนี่ย ที่ได้กล้าบ่เนี่ยพี่น้อง ลกไป ดำ มาเด้อมาเด้อมาซอยกันเด้อ ผู้ใดแล้วให้แล้วนะแล้วก็มาซอยบ่าวนายในเด้อนี่ บ่มีเงินจ้างดอก ลงแขกเอา ลงแขกดำน้ามาเด้อ ผู้ใดว่าง เบิ่งที่ละขาด ขาดหลายก็ได้อีก ขาดทั้งน้ำน้ำ จะได้ต้องเอาเด้อพี่น้อง เออ หลามูแล้ว เขาแล้วหมดแล้ว เขาจะคล้องแล้วบ่ได้อยู่ มืดมือสิบ่ได้บ่ยี่สิบมัด ได้บ่พี่น้อง ลงไปน้ำ เดี๋ยวไปน้ำเบิ่งที่ละ ตัวที่ขาดนี่ เฮ้ย ขาดหลายกูได้เบิ่งที่ละ แดดดีดีมื้อนี้ บ่มีแดดเมื่อวานฝนตกช่วง ค่ำๆ มื้อนี้ก็เลย บ่มีแดด แน่ๆอยู่ดอก ลงไปทีละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอากำแน่บ่ได้ดอก นี่นี่ก็ขาดหมดแล้ว เบิ่งทีละเวลาสะลงมัน ได้บ่ เอาไว้มัดทีเดียว มาเด้อผู้ใดเฮ็ดนาเป็นมาบอกแน่ อันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วไปเฮ็ดงานโรงงาน เฮ็ดงานโรงงานเกือบสามสิบปียี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสามปี กลับมาอยู่บ้าน ลงมาสิมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากินสิได้บ่ล่ะพี่น้อง เออทางนี้ใครแน่อยู่ บ่ขาดแล้ว หรือว่าเขาเริ่มเป็นแล้วบ่ สงสัยที่เริ่ม ที่เริ่มคล่องแล้ว เดี๋ยวเรามัดที่เดียวนะพี่น้องเนาะ มันได้ หลายๆกัน ค่อยมัดที่เดียว เออทั้งนี้ลกง่ายอยู่พี่น้องบ่ขาดแล้ว เอาแต่สิขาดสิบ่ได้กาดกันนะ รอบแรกได้สี่มัดพี่น้องกาดมันอ่อน มาเด้อผู้ใดว่างๆมาเด้อ มาซอยกันลกกาก่อน มืออื่นสิได้ดำบ่ มืออื่นสิไปหับลูกสาวอีกอยู่ขอนแก่น ลูกสาวไปเข้าค่าย อยู่ขอนแก่นวิไล ขอนแก่น มอขอขุด หมู่บ้านไปส่ง กลับมากับบ้ายแล้วพี่น้อง ค่อยๆดึงไปพี่น้อง หม้องไหนบ่มีน้ำมันขาดไหม ไหนดินมันแห้งมันขาด อีปุ๋ยบ่ทันละลายอยู่พี่น้องว่านปุ๋ยมือ ปุ๋ยละลายทันได้หมดอยู่ ว่านแห้งไว้เนาะ ขอเป็นกำลังใจบ่าวนายหน่อยเด้อ ฝากเขามาเบิ่งแหน่ ช่องบ่ทันได้ผ่านอยู่ นะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวนายนำเด้อฝากเขาเบิ่งเป็นกำลังใจให้นำแหน่ไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวพอกันคลิปหน้า